ปัญหาในชุมชนบางเรื่องที่เราจัดการกันเองได้ในชุมชนอย่างสนามหนึ่งเราจะปรับปรุงเราต้องการจะทำรั้วเราจะมีช่างจิตอาสามีเด็กมีกลุ่มอสมกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการมาหมดเลยค่ะเราช่วยกัน
โครงการหลักสูตรการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะชุมชน มีเป้าหมายในการฝึก แล้วก็พัฒนาแกนนำชุมชนเนี่ยให้มีความรู้มีความเข้าใจ มีทักษะในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ พัฒนาชุมชนของตัวเองนะครับ มีกระบวนการขั้นตอน 3 ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการสำรวจชุมชน เครื่องมือชิ้นแรกเราเรียกว่าแผนที่คนดี สำรวจคุณค่าทั้งศักยภาพ ความสามารถ ทักษะความรู้ต่างๆคนในชุมชน เครื่องมือที่ 2 การทำแผนที่ทางกายภาพ เป็นก้าวแรกในการทำความเข้าใจเรื่องของกายภาพของชุมชน อะไรเป็นต้นทุนที่สำคัญ อะไรเป็นปัญหาของชุมชน อันที่ 3 เราเรียกว่าเป็นแผนที่สังคมและสุขภาวะ คือการศึกษาข้อมูลในเชิงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ วัฒนธรรม เพิ่มไปถึงเรื่องของสุขภาวะของคนในชุมชนด้วย อันนี้จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการสรุปแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ชุมชนจะต้องมีส่วนร่วมกับเราในการสรุปข้อมูลนั้นๆที่เขาได้มา แล้วก็ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อให้เห็นศักยภาพ เห็นปัญหาของชุมชนให้ชัดเจนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 วางแผนวางเป้าหมายในการพัฒนาชุมชนสามารถจะวางทิศทางในการพัฒนาของตัวเองในอนาคตได้อย่างชัดเจน แล้วก็รู้ว่าจะต้องเดินทิศทางไหน แล้วก็วิธีการแบบไหนด้วยนะครับ
ชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนเมือง ซึ่งการที่เป็นชุมชนเมืองเนี่ยความคิดของบุคลากรหรือบุคคลในชุมชนเนี่ยจะต่างความคิดกันมาก ทุกคนมีความคิดในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยหลากหลาย ขบวนความคิดเนี่ยเราทำงานตรงนี้เราอยากจะให้มาประสานในด้านความคิดด้วย แล้วก็ด้านศักยภาพของการทำงานก็ให้ทุกคนมามีส่วนร่วมพัฒนาท้องถิ่นของเราครับ ก้าวแรกของเราเนี่ยเราได้ทำการสำรวจพื้นที่ในชุมชนเราประเด็นของการสำรวจพื้นที่เนี่ยเราเรื่องของภูมิประเทศ การอยู่อาศัยแล้วก็เรื่องของการเป็นอยู่ของชาวบ้านผนวกเรื่องของสุขภาวะชุมชนที่เรากำลังทำประเด็นงานนี้อยู่
ท่าบนเนี่ยเป็นท่าน้ำที่ว่ารุ่งเรืองที่สุดในสมัยนั้นเราก็อยากฟื้นฟูให้มันขึ้นมาเพื่ออยากให้ชุมชนริมน้ำเนี่ยพัฒนาให้เจริญทำภูมิทัศน์เนี่ยสวยขึ้นแล้วก็น่าเที่ยว ก็เราก็ชักชวนชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำชักจูงให้เข้ามาช่วยกันพัฒนา ขอความร่วมมือจากเทศบาลให้มาช่วยร่วมมือด้วย
บ้านเอื้ออาทรห้อง 10/2 มาอยู่ก็ประมาณปี 2555 ค่ะ ช่วงที่เราสำรวจชุมชนนี่ก็มี กลุ่มผู้สูงอายุแกนนำก็มีกรรมการชุมชนแล้วก็จิตอาสา เด็กๆก็มีค่ะสำรวจพื้นที่ที่จะต้องพัฒนาแล้วก็เราก็ยังสำรวจความต้องการของชาวบ้านว่าเขาต้องการจะพัฒนาอะไรอย่างไรทุกคนเต็มที่ที่จะได้แสดงความคิดเห็นความต้องการของตัวเองแล้วก็เอามาสรุปกัน
จะปรับปรุงตรงเนี้ยสนามเนี้ยข้างสำนักงานเนี่ยเป็นสนามหนึ่งคนในชุมชนเขาก็บอกว่าเขาก็อยากได้เครื่องออกกำลังกาย ตรงนี้จะปรับปรุงเครื่องเล่นเด็กแล้วก็จะเป็นที่เรียกเดินเท้าให้ผู้สูงอายุเงี้ยก็จะได้มาเดินออกกำลังกายในสวน ให้เด็กได้มานั่งเล่นแล้วผู้ใหญ่ก็สามารถนั่งพักผ่อนได้ให้มันเป็นร่มไม้อะไรเงี้ยคือทำรั้วเป็นบริเวณกันสุนัข เริ่มแรกเราก็เริ่มจากจิตอาสาใครมีอะไรเราก็ถัวเฉลี่ยกันเอาออกมาเท่าที่ทำได้ ไม้มั่งอะไรมั่งที่เขาเหลือแล้วเขาไม่ใช้อ่ะคือเราประกาศเสียงตามสายไปเขาก็จะเอามากองไว้ให้แล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆๆเพื่อทำรั้วนี่ ไอ้เรื่องกำลังก็คือขอแรงคนนู้นมั่งคนนี้มั่งคนในชุมชนเรานี่แหละเราก็ช่วยกันทำ ชาวชุมชนก็สมทบเรื่องอาหารกับข้าวมา จากการร่วมแรงร่วมใจจากคนในชุมชนเนี่ย คือเริ่มจากเล็กๆอ่ะ มันเกิดความสามัคคีไง ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น มันก็รู้สึกมีความสุขเนาะที่ว่าเราทำขึ้นมาแล้วให้คนในชุมชนหรือชาวชุมชนเราได้ออกมาใช้
ถ้าชุมชนมีความเข้าใจพื้นที่ของตัวเองดีพอแล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับมีการวางแผน มีการเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วเนี่ยชุมชนจะลงมือในการพัฒนาด้วยตัวเองชุมชนจะเกิดแรงบันดาลใจจะรู้สึกมีความเป็นเจ้าของเรื่องราวและรู้สึกว่าตัวเองสามารถที่จะทำสามารถที่จะพัฒนาสามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ถ้าคนในชุมชนมีความต้องการอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
วิธีการคิดนะ คนแรกเนี่ยคนนั้นก็จะเอาอย่างนี้ คนนี้ก็เอาอย่างนี้ มันไม่ตรงกันเลย พอมาเจออาจารย์แนะแนว เราก็รู้ละจุดเราที่เราจะทำเนี่ยเราต้องทำจุดไหนก่อน พอเราทำจุดนี้ได้ปั๊บ มันจะเริ่มเลยขยายออกไปหมดถ้ามีปัญหาเราก็มาปรึกษากันว่าจะแก้ช่วงไหนแก้ตรงไหน จะแก้ยังไงหาทางออกได้
ก็อยากให้มันเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพราะบ้านเราเงียบซบเซาอยากให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เหมือนกับถ้าเราเป็นตัวผลักดันให้สังคมเขามีการพัฒนา อันเนี้ยต่อเนื่องมันก็คือการพัฒนาชุมชนหนึ่ง เราก็อยากให้ท่าม่วงพัฒนา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความภูมิใจอะค่ะที่เราได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม
ทุกคนเริ่มเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็มองเห็นความสำคัญของท้องถิ่นเรา แล้วก็มองจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเป็นจุดประกายการพัฒนาในชุมชนเราจากจุดนี้ไป